สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือเป็นรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวนะคะ เป็นรุ่นรถเดิมๆของเรานะคะ ในสีขาวว่าตัวออปชั่นของตัว XLT Ford ให้อะไรมาบ้าง ลูกค้าจะได้ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อ Ford คันนี้ของเรานะคะ ในสเปคเดิมๆที่ลูกค้าเลือกเอาไปใช้งานโดยที่ไม่แต่งอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแหม่มให้โปรลูกค้าอยู่ที่ดอกเบี้ย 0% 48 งวดนะคะเพราะลูกค้าไปใช้งานลูกค้าไม่ต้องการดอกเบี้ยเนาะไม่ได้ต้องการชุดแต่งสำหรับ Ford คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 857,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนะคะสำหรับลูกค้าเอาไปใช้งานคันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะสำหรับรถครอบครัวด้วยใช้งานด้วยเพราะสามารถบรรทุกได้ 1.3 ตันนะคะสำหรับภายในมีอะไรบ้างเราตามแบบมาชมค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นและก็แคมเปญรอบๆตัวรถสเปครถรุ่นคันนี้นะคะแหม่มก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะอยากได้รถไปใช้งาน สำหรับ XLT คันนี้สำหรับลูกค้าที่ยังลังเลอยู่ว่าจะเอารุ่น XLT เนี่ยคุ้มไหมนะคะสำหรับแหม่มมองว่ามันคุ้มแล้วนะคะสำหรับราคาตั้งขายอยู่ ราคานี้กับออปชันที่ฟอร์ดใส่มาให้เราในรุ่น XLT นะคะสำหรับคันนี้นะคะแหม่มก็จัดให้เหมือนกันค่ะเป็นดอกเบี้ย 0% 48 งวดเหมือนเช่นเคยนะคะก็ติดต่อหาแหม่มเบอร์ด้านล่างและ ID Line ที่แหม่มให้ไว้นะคะสำหรับคลิปหน้าแหม่มจะพาไปรีวิวอะไรเดี๋ยวติดตามชมแหม่มไว้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้แหม่มนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ